สวัสดีค่ะทุกท่าน หมอธารินีค่ะ วันนี้หมอมีเรื่องสำคัญมากที่อยากจะบอกกับคุณลุง คุณป้าทุกคนที่กำลังฟังอยู่ หมอทำงานด้านอายุรกรรมมากกว่า 20 ปีแล้วค่ะ เห็นคนไข้มานับไม่ถ้วน และสิ่งที่หมอเสียดายที่สุด คือการที่คนไข้หลายคนต้องมาล้างไต ทั้งที่ป้องกันได้ ถ้าเขารู้เรื่องนี้เร็วกว่านี้ หมอขอถามตรงๆเลยนะคะ คุณรู้ไหมว่า ผลไม้ที่คุณกินอยู่ทุกวันนี้ อาจจะกำลังทำลายไตของคุณอยู่ โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย โดยเฉพาะคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไป ไตของเราไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ มันเริ่มเสื่อมลงตามธรรมชาติ และผลไม้บางชนิดที่เราคิดว่าดีต่อสุขภาพ กลับกลายเป็นตัวเร่งให้ไตพังเร็วขึ้น ทำไมไม่มีใครบอกเราเรื่องนี้ ทำไมหมอที่โรงพยาบาลไม่เคยเตือน จริงๆ แล้วหมอหลายคนก็รู้เรื่องนี้ค่ะ แต่เวลาตรวจคนไข้มีจำกัด บางทีก็ไม่ได้อธิบายละเอียด วันนี้หมอจะบอกหมดเลยค่ะ ผลไม้อันตราย 4 ชนิดที่คนอายุ 60 ปีขึ้นไปต้องระวังให้มาก กับผลไม้มหัศจรรย์อีก 4 ชนิดที่จะช่วยฟื้นฟูไตให้แข็งแรง เรามาเริ่มกันที่ผลไม้อันตรายชนิดแรกเลยนะคะ กล้วยค่ะ ใช่ค่ะ กล้วยนี่แหละ ผลไม้ที่คนไทยเรากินกันแทบทุกวัน กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยไข่ อร่อยถูกปาก หาซื้อง่าย ราคาไม่แพง แต่สำหรับคนที่อายุเกิน 60 ปี โดยเฉพาะคนที่เริ่มมีปัญหาไต กล้วยอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะ ทำไมถึงอันตรายขนาดนั้น เพราะกล้วยมีโพแทสเซียมสูงมากค่ะ กล้วยหอมลูกเดียวมีโพแทสเซียมประมาณ 400 มิลลิกรัม ซึ่งเยอะมาก คนปกติร่างกายจะขับโพแทสเซียมส่วนเกินออกทางไตได้ แต่พอเราอายุมากขึ้น ไตทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิม โพแทสเซียมก็จะสะสมในเลือด พอโพแทสเซียมในเลือดสูงเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น หัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะ บางคนอาจหัวใจหยุดเต้นกระทันหันได้เลย หมอเคยมีคนไข้คุณลุงคนหนึ่งอายุ 65 ปี มาหาหมอบอกว่ารู้สึกใจสั่น อ่อนเพลีย มือเท้าชา พอตรวจเลือด ปรากฏว่าโพแทสเซียมสูงมาก ถามไปถามมาก็รู้ว่าคุณลุง แกกินกล้วยวันละ 3-4 ลูก มาหลายเดือนแล้ว คิดว่าดีต่อสุขภาพ แต่กลายเป็นทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว หมออยากให้พี่น้องทุกท่านจำไว้นะคะ ถ้าอายุเกิน 60 ปีแล้ว ไม่ควรกินกล้วยเกินสัปดาห์ละ 2 ถึง 3 ลูก และถ้าค่าไตไม่ดี หรือกินยาความดัน ยาหัวใจอยู่ ต้องระวังให้มากขึ้นไปอีก ปรึกษาหมอก่อนค่ะ ผลไม้อันตรายชนิดที่ 2 คือองุ่นค่ะ องุ่นเขียว องุ่นแดง องุ่นดำ ทุกสีเลยค่ะ หลายคนคิดว่าองุ่นดีต่อสุขภาพ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงหัวใจ แต่สำหรับคนอายุ 60 ปีขึ้นไป องุ่นมีความเสี่ยงที่หลายคนไม่รู้ ประการแรก องุ่นมีน้ำตาลสูงมากค่ะ องุ่นหนึ่งพวง อาจมีน้ำตาลเทียบเท่าน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องได้เลยสำหรับคนที่เป็นเบาหวานหรือเสี่ยงเบาหวาน องุ่นจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และเราก็รู้กันดีว่า เบาหวานเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ไตเสียค่ะ ประการที่ 2 องุ่นมีสารออกซาเลตสูง สารนี้จะไปรวมตัวกับแคลเซียมในไต กลายเป็นนิ่ว คนที่กินองุ่นบ่อยๆ มีโอกาสเป็นนิ่วในไต สูงกว่าคนทั่วไป และนิ่วในไต นี่เจ็บมากนะคะ เหมือนมีดแทงที่เอว บางคนเจ็บจนกลิ้งไปกลิ้งมาบนพื้นเลย ประการที่ 3 องุ่นมีสารที่รบกวนการแข็งตัวของเลือด ถ้าคุณกินยาละลายลิ่มเลือด หรือยาความดันบางตัวอยู่ องุ่นอาจทำให้เลือดออกง่ายขึ้น หรือยาออกฤทธิ์แรงเกินไป อันตรายมากค่ะ ผลไม้อันตรายชนิดที่ 3 คือมะม่วงค่ะ คนไทยเราชอบมะม่วงมาก มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงอกร่อง มะม่วงเขียวเสวย หวานอร่อย แต่มะม่วงก็มีน้ำตาลและโพแทสเซียมสูงเหมือนกันค่ะ มะม่วงสุกหนึ่งลูก มีน้ำตาลประมาณ 45 กรัม ซึ่งเกือบเท่ากับน้ำตาลที่เราควรกินทั้งวัน นอกจากนี้มะม่วงยังมีกรดที่อาจระคายเคือง กระเพาะอาหาร คนที่เป็นกรดไหลย้อน หรือแผลในกระเพาะ กินมะม่วงแล้วอาจแย่ลงได้ และพอกระเพาะมีปัญหาก็จะกระทบการดูดซึมยาต่างๆ รวมถึงยาที่ใช้รักษาโรคไตด้วย หมอไม่ได้บอกว่าห้ามกินมะม่วงเลยนะคะ แต่ถ้าอายุเกิน 60 ปี ควรกินแค่ครั้งละ 2-3 ชิ้นเล็กๆ และไม่ควรกินทุกวัน สัปดาห์ละครั้งสองครั้งก็พอค่ะ ผลไม้อันตรายชนิดที่ 4 คือลูกพลับค่ะ หรือที่คนไทยเรียกว่าพลับ ผลไม้สีส้มสวยๆ ที่นำเข้ามาจากเกาหลี ญี่ปุ่น จีน ช่วงหน้าหนาวจะเห็นขายเยอะมาก ลูกพลับมีรสหวานอร่อย แต่มีอันตรายที่หลายคนไม่รู้ ลูกพลับมีสารแทนนินสูงมากค่ะ สารนี้เมื่อรวมกับกรดในกระเพาะจะจับตัวกันเป็นก้อนแข็ง เรียกว่าเบโซอา หรือก้อนอุดตันในกระเพาะ ถ้ากินลูกพลับตอนท้องว่าง หรือกินพร้อมกับนม โปรตีน อาหารทะเล จะยิ่งเสี่ยงมาก หมอเคยอ่านเจอกรณีศึกษาจากโรงพยาบาลในเกาหลี มีคุณลุงอายุ 68 ปีกินลูกพลับแห้งกับนมทุกเช้า คิดว่าเป็นอาหารเช้าที่ดี แต่ผ่านไปไม่กี่เดือน ก็มาโรงพยาบาลด้วยอาการท้องอืด ท้องผูกรุนแรง ปวดท้อง ตรวจพบว่ามีก้อนอุดตันในกระเพาะขนาดใหญ่ ต้องผ่าตัดเอาออก นอกจากนี้ ลูกพลับยังมีน้ำตาลและโพแทสเซียมสูง เหมือนกับผลไม้อื่นที่หมอพูดไปแล้วสำหรับคนอายุ 60 ปีขึ้นไป หมอแนะนำว่าถ้าจะกินลูกพลับ กินได้ครั้งละครึ่งลูก และไม่กินตอนท้องว่าง ไม่กินพร้อมนม หรืออาหารโปรตีนสูงค่ะ ตอนนี้พี่น้องทุกท่านอาจกำลังรู้สึกกังวลใจ กลัวว่าไตของตัวเองจะเสียหายไปแล้วหรือเปล่า เพราะกินผลไม้พวกนี้มาตลอด หมอเข้าใจความรู้สึกนั้นค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไปนะคะ ร่างกายเรามีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเอง ถ้าเราเริ่มดูแลตั้งแต่วันนี้ และนี่คือข่าวดีค่ะ หมอจะบอกผลไม้มหัศจรรย์ 4 ชนิดที่จะช่วยฟื้นฟูไตของคุณให้กลับมาแข็งแรง ผลไม้เหล่านี้ไม่ใช่ยาวิเศษ แต่มันมีสารอาหารที่ช่วยบำรุงไต ลดการอักเสบ และชะลอการเสื่อมของไตได้จริง ๆ ค่ะ ผลไม้มหัศจรรย์ชนิดแรก คือบลูเบอร์รี่ค่ะ ผลไม้เล็กๆ สีม่วงเข้มนี้เป็น superfood ของไตเลยค่ะ บลูเบอร์รี่มีสารแอนโทไซยานินสูงมาก สารนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังช่วยปกป้องเซลล์ไตจากการถูกทำลาย มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยในอเมริกา พบว่าคนที่กินบลูเบอร์รี่สม่ำเสมอ มีความเสี่ยงเป็นโรคไตเรื้อรังต่ำกว่าคนที่ไม่กิน ถึง 30%นอกจากนี้บลูเบอร์รี่ยังช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ลดความดันโลหิต และช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดอีกด้วย ข้อดีของบลูเบอร์รี่คือ มีโพแทสเซียมต่ำค่ะ บลูเบอร์รี่ครึ่งถ้วย มีโพแทสเซียมแค่ประมาณ 60 มิลลิกรัม เทียบกับกล้วยที่มี 400 กว่ามิลลิกรัม ต่างกันมากเลยค่ะ หมอ แนะนำให้กินบลูเบอร์รี่วันละครึ่งถ้วยถึง 1 ถ้วยค่ะ จะกินสดหรือแช่แข็งก็ได้ คุณค่าทางอาหารใกล้เคียงกัน ใส่ในโยเกิร์ต ใส่ในสลัด หรือกินเปล่าๆ ก็อร่อยค่ะ ผลไม้มหัศจรรย์ชนิดที่ 2 คือแอปเปิลค่ะ คนไทยเราคุ้นเคยกับแอปเปิลอยู่แล้ว หาซื้อง่าย ราคาไม่แพงมาก และมีประโยชน์ต่อไตมากเลยค่ะ แอปเปิลมีใยอาหารสูง โดยเฉพาะใยอาหารชนิดที่ละลายน้ำได้ ที่เรียกว่าเพคติน ใยอาหารนี้ช่วยจับสารพิษในลำไส้ และขับออกทางอุจจาระทำให้ไตไม่ต้องทำงานหนักในการกรองสารพิษออกจากเลือด นอกจากนี้แอปเปิลยังช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอล และมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ที่สำคัญคือแอปเปิลมีโพแทสเซียมต่ำกว่าผลไม้อื่นๆ หลายชนิด ปลอดภัยสำหรับคนที่ต้องจำกัดโพแทสเซียม หมอแนะนำให้กินแอปเปิลวันละ 1 ลูกค่ะ กินทั้งเปลือกจะดีที่สุดเพราะเปลือกมีสารอาหารเยอะ แต่ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ผลไม้มหัศจรรย์ชนิดที่ 3 คืออะโวคาโดค่ะ หลายคนอาจแปลกใจ เพราะอะโวคาโดมีโพแทสเซียมสูงเหมือนกัน แต่อะโวคาโดมีข้อดีที่ชดเชยข้อเสียนี้ได้ค่ะ อะโวคาโดมีไขมันดีชนิด โอเมก้า 9 สูงมาก ไขมันชนิดนี้ช่วยลดการอักเสบ ลดคอเลสเตอรอลตัวร้าย และช่วยปกป้องหลอดเลือด เมื่อหลอดเลือดแข็งแรง เลือดก็ไหลเวียนไปเลี้ยงไตได้ดี ไตก็ทำงานได้ มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้อะโวคาโดยังมีไฟเบอร์สูง วิตามินอีสูง และสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด งานวิจัยพบว่าคนที่กินอะโวคาโดสม่ำเสมอมีความเสี่ยง เป็นโรคหัวใจและโรคไตต่ำกว่าคนทั่วไป แต่เนื่องจากอะโวคาโดมีโพแทสเซียมสูง หมอแนะนำให้กินแค่ครั้งละ1 ใน 4 ลูกถึงครึ่งลูกค่ะ และไม่ควรกินทุกวัน สัปดาห์ละ 2 ถึง 3 ครั้งก็เพียงพอแล้ว หมอต้องพูดถึงเรื่องหนึ่งที่มีคนถามมาเยอะมากค่ะ หลายคนบอกว่าเคยได้ยินมาว่าอะโวคาโดไม่ดีต่อตับอ่อน แล้วทำไมหมอบอกว่าดีต่อไต จริงๆ แล้วมันเป็นคนละเรื่องกันค่ะอะโวคาโดมีไขมันสูง ซึ่งอาจกระตุ้นให้ตับอ่อนทำงานหนัก ในคนที่เป็นโรคตับอ่อนอักเสบอยู่แล้ว แต่สำหรับคนทั่วไปที่ตับอ่อนปกติอะโวคาโดมีประโยชน์มากกว่าโทษค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาตับอ่อนควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ผลไม้มหัศจรรย์ชนิดที่ 4 คือมะเขือเทศค่ะ หลายคนอาจคิดว่ามะเขือเทศเป็นผัก แต่จริงๆ แล้วมันจัดเป็นผลไม้ค่ะ และเป็นผลไม้ที่ดีต่อไตมากเลย มะเขือเทศมีสารไลโคปีนสูงมาก สารนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่สุดชนิดหนึ่ง ช่วยปกป้องเซลล์ไตจากการถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ ช่วยลดการอักเสบ และยังช่วยป้องกันมะเร็งอีกด้วย ที่น่าสนใจคือไลโคปีนในมะเขือเทศจะถูกดูดซึมได้ดีขึ้นเมื่อผ่านความร้อน ดังนั้นมะเขือเทศที่ทำเป็นซอส ผัด ต้ม หรืออบ จะให้ไลโคปีนมากกว่ามะเขือเทศสดเสียอีก คนไทยเราชอบใส่มะเขือเทศ ในแกง ในต้มยำ ดีมากเลยค่ะ หมอแนะนำให้กินมะเขือเทศวันละ 1-2 ลูกค่ะ หรือดื่มน้ำมะเขือเทศแท้ๆ วันละครึ่งแก้วถึง 1 แก้วก็ได้ แต่ระวังน้ำมะเขือเทศที่ซื้อสำเร็จรูปนะคะ บางยี่ห้อใส่เกลือเยอะ ไม่ดีต่อไต ตอนนี้พี่น้องทุกท่านคงเริ่มเห็นภาพแล้วนะคะว่า ผลไม้แบบไหนควรหลีกเลี่ยง แบบไหนควรกินเยอะขึ้น แต่หมอยังมีเรื่องสำคัญที่ต้องบอกอีกค่ะ มีคนถามหมอมาเยอะว่า หมอคะ นอกจากผลไม้แล้ว ผักที่มีโพแทสเซียมสูงล่ะ ต้องระวังเหมือนกันไหมคำตอบคือใช่ค่ะ ผักบางชนิดที่มีโพแทสเซียมสูง เช่น ผักโขม ผักคะน้า มันเทศ เผือก ถั่วต่างๆ คนที่ไตไม่ดีก็ต้องระวังเหมือนกัน แต่ผักเหล่านี้มีประโยชน์อื่นๆ มาก ไม่ควรตัดออกจากอาหารไปเลย แค่ควบคุมปริมาณ และใช้วิธีต้มก่อนกิน น้ำต้มผักจะละลายโพแทสเซียมออกไปได้บางส่วน ทำให้ปลอดภัยขึ้นค่ะ อีกคำถามที่มีคนถามมาเยอะคือ เรื่องอาหารเช้าที่หลายคนนิยมกิน คือโยเกิร์ตใส่กล้วย บลูเบอร์รี่ และธัญพืช จะเป็นอันตรายไหม หมอตอบแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณอายุต่ำกว่า 60 ปีและไตปกติดี กินได้ค่ะ แต่ถ้าอายุเกิน 60 ปีแล้ว หมอแนะนำให้เปลี่ยนจากกล้วยเป็นบลูเบอร์รี่หรือสตรอเบอรี่แทน จะปลอดภัยกว่าค่ะ หมอขอเล่าเรื่องของคุณลุงสมชายให้ฟังนะคะ คุณลุงสมชายอายุ 67 ปี เป็นคนไข้ของหมอ แกมาหาหมอครั้งแรก เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ค่าครีอาตินินในเลือดสูงถึง 2.5 ซึ่งบ่งบอกว่าไตเริ่มทำงานผิดปกติแล้ว หมอซักประวัติอาหารการกิน พบว่าคุณลุงชอบกินกล้วยมาก วันละ 4-5 ลูก กินมานานหลายปี นอกจากนี้ยังชอบกินมะม่วง องุ่น เป็นของว่างบ่อยๆ หมอให้คำแนะนำเรื่องการกิน ให้คุณลุงลดผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง เปลี่ยนมากินบลูเบอร์รี่ แอปเปิ้ล มะเขือเทศแทน พร้อมกับปรับพฤติกรรมอื่นๆ เช่น ลดเกลือ ดื่มน้ำให้พอ ออกกำลังกายเบาๆ หลังจากผ่านไป 1 ปี ค่าครีอะตินินของคุณลุงสมชายลดลงมาเหลือ 1.8 ไตทำงานดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แกบอกหมอว่ารู้สึกตัวเบา ไม่เหนื่อยง่ายเหมือนก่อน นอนหลับดีขึ้น คุณลุงดีใจมากที่ไม่ต้องไปถึงขั้นล้างไต พี่น้องทุกท่านก็ทำได้เหมือนคุณลุงสมชายค่ะ มันไม่ยากเลย แค่เลือกกินให้ถูก สำหรับคนที่กินยาความดัน ยาเบาหวาน ยาหัวใจ หรือยาอะไรก็ตามที่กินเป็นประจำ หมอมีกฎสำคัญที่ต้องจำค่ะ ข้อแรก ปรึกษาแพทย์ หรือเภสัชกรว่า ผลไม้ชนิดไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ยาบางตัวตีกับผลไม้บางชนิด เช่น ส้มโอ เกรปฟรุต ตีกับยาหลายชนิดมาก อาจทำให้ยาออกฤทธิ์ที่แรงเกินไป หรืออ่อนเกินไป ข้อ 2 กินผลไม้ในปริมาณพอเหมาะ อย่ากินมากเกินไป แม้แต่ผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพ ถ้ากินมากเกินไปก็อาจเป็นโทษได้ ข้อ 3 กินผลไม้ให้หลากหลายชนิด ไม่กินซ้ำๆอย่างเดียวตลอด จะได้รับสารอาหารครบถ้วน และไม่สะสมสารใดสารหนึ่งมากเกินไป ข้อ 4 สังเกตร่างกายตัวเองหลังกินผลไม้ ถ้ามีอาการผิดปกติ เช่น ใจสั่น อ่อนเพลียบวม ปัสสาวะน้อยลง ต้องรีบพบแพทย์ค่ะ หมอขอสรุปให้จำง่ายๆนะคะ ผลไม้ที่ควรหลีกเลี่ยงหรือจำกัดปริมาณสำหรับคนอายุ 60 ปีขึ้นไป คือกล้วย องุ่น มะม่วง และลูกพลับ ผลไม้ที่ควรกินเพิ่มขึ้น เพราะดีต่อไต คือบลูเบอร์รี่ แอปเปิ้ล อะโวคาโด และมะเขือเทศ จำได้ไหมคะ 4. ชนิดที่ต้องระวัง 4. ชนิดที่ควรกิน ง่ายๆ แค่นี้เอง พี่น้องทุกท่านคะ หมอธารินีห่วงใยสุขภาพของทุกท่านจริง ๆ ค่ะ หมอเห็นคนไข้หลายคนต้องล้างไตทั้งที่ป้องกันได้ มันเจ็บปวดมากที่ต้องเห็นคนไข้ทุกข์ทรมาน ต้องเสียเงินเสียทองไปกับค่ารักษาพยาบาลมหาศาล ทั้งที่ถ้ารู้เรื่องนี้เร็วกว่านี้ ก็ไม่ต้องถึงขั้นนั้น หมออยากให้ทุกท่านเริ่มดูแลไตตั้งแต่วันนี้ค่ะ อย่ารอจนสายเกินไป เลือกกินผลไม้ให้ถูกชนิด ควบคุมปริมาณ และหมั่นตรวจสุขภาพไตปีละครั้ง ค่าใช้จ่ายในการตรวจไม่แพงเลยค่ะ แต่มันอาจช่วยชีวิตคุณได้ ถ้าท่านคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ ช่วยส่งต่อให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ พ่อแม่ ลุงป้า พี่น้อง เพื่อนฝูง ที่อายุ 60 ปีขึ้นไป ให้เขาได้รู้เรื่องนี้ด้วย การส่งต่อความรู้นี้อาจช่วยชีวิตเขาได้ค่ะ และถ้าท่านตั้งใจจะเริ่มดูแลไตตั้งแต่วันนี้ ลองคอมเมนต์บอกหมอหน่อยนะคะ ว่าจะเริ่มทำอะไรก่อน หมอจะอ่านทุกคอมเมนต์และให้กำลังใจทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ไตแข็งแรง อายุยืนยาวนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ